ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า มาเช็คความคิดถึงของคนที่เราเพิ่งห่างไกลกัน หรือว่าเพิ่งที่จะแบบว่า หันหลังให้กันหรือเลิกลากันไปนะคะ มาดูว่าเขาคิดถึงเรามากแค่ไหนนะคะ เป็นหัวข้อที่ดูดวงส่งเข้ามานะ อยากจะรู้ว่า จบกันไปแล้วนะคะ เลิกกันไปแล้วเขาคิดถึงเราไหม หรือว่าใจเขาตอนนี้คือไม่มีเราแล้วนะคะ เช่นเดิมไพ่มีทั้งหมดสามกอง กองที่หนึ่งสีเขียว ที่สองสีม่วง สามสีส้ม หนึ่งเขียว สองม่วง สามส้มนะคะ เลือกไพ่กองที่เราถูกใจเรามากที่สุดนะคะ อย่าไปยึดติด อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรานะ มันเป็นดวงโดยรวม มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อยากให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น อันนี้เป็น time rate นะ ไม่ได้กำหนดระยะเวลาว่าช่วงไหนถึงเดือนไหนนะคะ ทุกๆครั้งที่หาคำตอบนะคะ กับหัวข้อนี้สามารถคลิกเข้ามาดูได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะเป็น time rate นะคะ แล้วก็อย่าไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นบางครั้งมันอาจจะมีแค่แบบเสี้ยวหนึ่งที่แบบตรงกับชีวิตของเรานะคะ ก็ถือซะว่าตรงนี้เป็นการเข้ามาฟังในเรื่องราวแบบสนุกสนานเป็นการพักผ่อนอย่างเงี้ยเนาะตรงนี้นะ เอาละค่ะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคนที่ ห่างไกลกับคุณหรือว่าอาจจะเพิ่งเลิกลากันไปหรือคนที่เพิ่งจบกันไปก็ได้ เรามาดูซิว่าเขาคิดถึงเรามากไหมนะคะ หรือเขาไม่มีเราในหัวใจแล้วนะคะ จะมาเปิดกองที่หนึ่งก่อนนะ คือสีเขียวนะ สองม่วง สามส้มนะคะ อาจจะมีเสียงดังรบกวนหน่อยนะ เพราะว่าคนทำคลิปอยู่ติดถนนนะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ เอาละมาดูกันนะคะ กองที่หนึ่งนะ สีเขียว เขาหรือเธอคนนั้นคิดถึงเราบ้างไหม หรือว่าไม่มีเราแล้วในชีวิตนะ ก่อนอื่นขอดูในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก่อนว่า จะเป็นแบบไหน ความรักความสัมพันธ์ทั้งสองคนก่อนหน้านั้นเป็นยังไงที่จะแบบห่างกันไป บางคนแบบหายไปเฉยๆก็มี หรือบางคนอาจจะบอกเลิกกันแบบไปกันไม่ได้อย่างเงี้ย เรามาเช็คดูว่า เขาคิดถึงเราไหม หรือไม่มีเราแล้ว อันนี้เป็นสถานการณ์ที่คุณกับเขานะคะ ก่อนที่จะไม่ได้คุยกัน หรือไม่ได้สื่อสารกันนะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนทั้งสองคนนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ถูกใจนะคะ อาจจะไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา บางคนนะอาจจะรักกับคนทางไกลก็ได้นะ คนคนนี้อาจจะผ่านการแต่งงานเป็นพ่อม่ายเป็นพ่อเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายมาก่อน หรือคนคนนี้อาจจะเคยใช้ชีวิตคู่มาก่อนก็ได้นะคะเป็นคนไกลคนต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุก็ได้นะคะ แล้วก็ชีวิตของเขามีความโดดเด่นในเรื่องของการงานและการเดินทางนะคะ หลายครั้งแล้วล่ะที่คุณกับเขาพยายามที่แบบปรับตัวเข้าหากัน แต่บางครั้งมันก็ไปกันไม่ได้เป็นบางเรื่องนะคะ มันเหมือนโชคชะตาว่าไพ่วงล้อจะวนให้เราได้กลับมาคุยกันตลอด แต่ครั้งนี้ดูเหมือนความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนอ่ะมันเหนื่อยถ้าไม่คุณก็เขาอาจจะมีเรื่องปัญหาของงานแล้วก็ปัญหาในเรื่องของ การใช้ชีวิตอาจจะไม่ balance หรือไม่เหมาะสมนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นรู้สึกว่าชอบคุณมากนะคะ รักคุณมาก เขาเป็นคนค่อนข้างโรแมนติกนะ อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเรา หรือบางคนอาจจะเคยคุยกันแล้วล่ะว่า ถ้ามีโอกาสก็อยากจะใช้ชีวิตร่วมกัน ย้ายมาอยู่ด้วยกัน ถ้าไม่คุณย้ายไปอยู่กับเขา เขาก็อาจจะย้ายมาอยู่กับคุณนะคะ มีการวางแผนเนาะ ทีนี้มันเหมือนกับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เคลียร์ไม่ได้ เช่นในเรื่องของปัญหาครอบครัว เรื่องของการงาน หรือบางอย่างเขาอาจจะทำในสิ่งที่เราแบบ ต้องการไม่ได้นะคะ ทำให้เขาอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่สามารถจะไปต่อกับเราได้นะคะ ทำให้เราทำให้เขาหันหลังให้กับเรานะคะ บางครั้งเราก็ไม่ทราบสาเหตุว่าที่หันหลังให้กับเรา เพราะว่าเขาไม่ได้ชอบเราหรือเปล่า หรือว่าเพราะว่าเขามีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะ เป็นการแบบ ไม่ได้ติดต่อกันโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยอันนี้นะคะ หายไปเฉยๆนะคะ ทีนี้เราก็อยากจะรู้เนาะว่า เขาหรือเธอคนนั้นน่ะ คิดถึงเราบ้างไหมนะคะ มีเราอยู่ในใจหรือเปล่าตอนนี้นะคะ หรือว่าเขาลืมเราไปแล้ว เรามาดูกันนะคะ เขาคิดถึงเราบ้างไหม จากหน้าไพ่นะคะ ตัวตนของเขาค่อนข้างเป็นคนที่มุ่งในเรื่องของการงานนะ มุ่งในการงาน มุ่งในเรื่องของ การใช้ชีวิตที่แบบว่าต้องมีเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง การงานการเงินนะคะ และชีวิตของเขาค่อนข้างจะเดินทางบ่อยอย่างที่บอก แล้วก็เป็นคนที่รักสนุก รักอิสระนะคะ ไม่ชอบอะไรที่แบบผูกมัดนะ ถามว่าเขาคิดถึงเราไหม หนึ่งเหรียญยังกอดไว้ เขาก็ยังคิดถึงเรา ยังมีความทรงจำดีๆกับเรานะ แล้วก็วันหนึ่งนะเขาก็คิดอยู่นะว่าอาจจะติดต่อเรากลับมาแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ คนคนนี้อาจจะมีปัญหานะในเรื่องของการใช้ชีวิตเช่น อดีตคนเคยรักหรือคนรักเก่าเขากลับมาก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีอุปสรรค ถ้าเกิดจะมาสานสัมพันธ์ต่อกับเราช่วงนี้มันอาจจะไม่เหมาะนะคะทำให้เขามุ่งในเรื่องของการงานนะตอนนี้นะคะ คิดถึงนะแต่ไม่สามารถที่จะแบบสานความสัมพันธ์นี้ต่อได้หรือไปต่อได้นะคะ มีแค่ความคิดถึงเท่านั้นนะคะ เนาะตรงนี้ อันนี้ก็เป็นกองที่หนึ่งนะ กองสีเขียวนะ เขาก็ยังคิดถึงแหละ แต่ว่าความเป็นไปได้ที่จะสื่อสารกลับมาหรือ เป็นการที่แบบมาสร้างสัมพันธ์กันใหม่อ่ะ มันอาจจะยังยากนิดนึง เพราะว่าตัวของเขาเองอาจจะมีในเรื่องของปัญหาบุคคลที่สามเข้ามาแทรก หรือปัญหาคนรักเก่าๆ ในเรื่องของครอบครัวเรื่องของงานเข้ามาแทรก ถ้าถามว่ามีโอกาสได้คุยกันไหมมีนะ แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ ช้าสุดนะสองเดือนนะคะ บวกลบดูนะคะ อาจจะได้รับข่าวข่าวเขาก็ได้ หรือเขาอาจจะ inbox มาก็ได้ เร็วสุดสองอาทิตย์นะคะ ต่อมาเรามาดูนะคะว่า คนที่เลือกกองสีม่วงเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เลือกกองสีม่วง เขาหรือเธอคนนั้นที่ห่างหายเราไปหรือว่าจบกันไป เขายังคิดถึงเราไหม ยังมีเราอยู่ในใจไหมนะคะ หรือว่าเขาลืมเราไปแล้วนะคะ ก่อนอื่นมาดูก่อนว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะ เป็นแบบไหนก่อนที่แบบไม่ได้คุยกัน ความรักของคุณเป็นคนรักทางไกลเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกองที่กองที่หนึ่งเลยนะคะ เนี่ย The World ขึ้นมาว่ารักต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัด คนคนนี้อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณนะคะ เป็นคนอายุน้อยกว่าคุณ แล้วก็อาจจะอยู่ในกลุ่มของธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ชัดเจนแต่เริ่มแรกนะคะ คุณอาจจะรู้มาก่อนหน้านั้นว่าเขาหรือเธอคนนั้นนะไม่ได้โสดหรือมีครอบครัวมาก่อนแล้วหรือมีตัวจริงของเขาอยู่แล้ว แต่ด้วยที่ว่าเราทั้งสองคนอาจจะถูกใจ แต่อาจจะไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาตลอดในเรื่องของการสื่อสาร เช่นบางครั้งทักเข้าไปแปดโมงเช้าอาจจะทักเรามาตอนบ่ายสอง ทำให้คุณไม่อยากจะไปต่อ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย แล้วก็ความสัมพันธ์มันไม่ก้าวหน้า มันไม่พัฒนานะ ทำให้อีกฝ่ายก็มองออกแล้วว่ามันอาจจะไปด้วยกันยาก นะคะแล้วก็คุณอาจจะรู้ว่าตัวของเขาเองอาจจะไม่แบบจริงจังกับเราหรอก อาจจะคุยแค่แบบเล่นๆ เขาน่าจะมีตัวจริงของเขาอยู่แล้ว ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจบลงโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ไม่ได้บอกลากันเลยนะ อยู่ดีก็หายไปเลยนะคะ ตรงนี้เรามาดูสิคะว่าเขายังคิดถึงเราไหม แล้วก็ยังมีเราอยู่ในใจหรือเปล่านะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณถามว่าเขาคิดถึงไหม เขาคิดถึงนะ อ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครนะ เขาคิดถึงเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับเรานะ ถ้ามีโอกาส แต่ตอนนี้มันเจอสองหน้าการคือสองทางเลือก เช่น ถ้าไม่ตัวเขาก็ตัวคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่แบบมีตัวจริงอยู่ในในใจแล้วล่ะ เลือกไม่ถูกนะคะ จะตัดเราทิ้งเขาก็เสียดาย จะตัดทางนู้นทิ้งเขาก็เสียดายนะคะ เหมือนกับว่าเขาก็ไม่อยากจะสูญเสียใครนะ ก็เหมือนกับอยากจะคบทั้งสองคนนะคะเขามองว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไงอะ ดูแลครอบครัวดีแล้วก็เป็นคนที่อยากจะสร้างหลักปักฐานกับเขาเขามองแล้วว่าเราน่าจะเป็นคนที่เหมาะสมกับเขานะตลอดระยะเวลานะเขาเคยให้โอกาสแล้วก็เคยถามใจตัวเองว่าตัวของเราน่ะเหมาะสมกับเขาไหมทุกๆครั้งที่เขา มีความวิตกกังวลหรือมีภาวะแบบเครียดเขาจะนึกถึงเราเลยนะเพราะว่าเรามันเหมือนว่าเป็นที่ปรึกษาเขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาชอบในความเป็นตัวตนของเราด้วยนะคะเขาคิดถึงนะถ้ามีโอกาสนะคะตรงนี้นะเขาอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์ต่อนะคะก่อนหน้านั้นคุณอาจจะทะเลาะกันก็ได้นะคะอาจจะมีในเรื่องของคำพูดบางคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน้อยอกน้อยใจหรือเขาน้อยอกน้อยใจก็ได้ทำให้ความรักความสัมพันธ์อ่ะมันจบไม่สวยบางทีมันอาจจะแบบมีอะไรคาราคาซังนะคะ คือไม่เคลียร์สุดท้ายก็ห่างหายกันไปเขายังคิดถึงยังมีเราอยู่ในใจเสมอนะ เนี่ยหนึ่งถ้วยความรู้สึกยังเหมือนเดิมนะคะ อืมนะคะยังเหมือนเดิมแล้วบางคนถามว่ามีโอกาสได้กลับมาคุยกันไหมมีโอกาสนะอย่างที่บอกแล้วว่าเร็วสุดนะสองอาทิตย์ช้าสุดสองเดือนนะคะยังมีเราอยู่ในใจค่ะ เอาละเรามาดูกองที่สามกันบ้างนะคะ กองที่สามใครเลือกสีส้มกองที่สามมาดูเลย สถานการณ์ความรักของคุณทั้งสองคนก่อนหน้านั้นเป็นยังไงก่อนที่จะไม่ได้คุยกันนะ เอาละ ความรักของคุณนะ กับเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้น ถามว่าโอเคไหมเป็นความรักที่แบบว่าลงตัวมากๆเลยนะเนี่ย คุณทั้งสองคนรักกันมากแล้วก็มีการแพลนการใช้ชีวิตร่วมกันด้วย ความรักมีการประคับประคองมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะกันในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คุณอาจจะบล็อกกันไปนะช่วงนี้ตัดขาดกันไปถ้าไม่คุณบล็อกเขาเขาก็บล็อกคุณนะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเดินหนีหรือว่าหันหลังให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่โชคชะตาก็ได้บอกคุณไว้ว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะกลับมาในเร็ววันนี้เร็วสุดนะสองอาทิตย์ช้าสุดสองเดือนนะอย่างที่บอกนะความสัมพันธ์ของคุณมันยังมีเยื่อใยต่อกันเรามาดูสิคะว่าช่วงที่ห่างกันเนี่ย นะคะหรือเลิกลากันไปนี้นะคะเขาหรือเธอคนนั้นยังคิดถึงเราไหมยังมีเราอยู่ในใจหรือเปล่า มาดูนะ คลิปของเราจะสั้นๆนะไม่ยาวนะ เอาล่ะความรู้สึกของเขานะ ก็ยังมีเราอยู่นะในใจนะคะเนี่ย เขาก็ยังคิดถึงนะคิดถึงวันเก่าๆห้าถ้วยความรู้สึกดีๆวันเก่าๆยังมีนะคะ เขาอาจจะรอโอกาสว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสสักวันหนึ่งเขาอาจจะมาสานสัมพันธ์ต่อกับเราหรือติดต่อกับเรามา มีปัญหาในเรื่องของรักซ้อนนะมีปัญหาบุคคลที่สามมีปัญหาเรื่องของการเงินนะ เขาเหงานะตอนนี้เหมือนกับว่าเขาต้องการใครสักคนนะเข้ามา support นะคะ เขารู้แล้วแหละว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้ถอยมาคนละก้าว แต่สุดท้ายเขาก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งเขาต้องได้กลับมาเจอคุณหรือได้กลับมาสานสัมพันธ์กับคุณนะยังคิดถึงยังมีคุณอยู่ในใจตลอดนะ เนี่ย ไม่มีวันลืมเลยยังมีคุณอยู่ในใจตลอดเลยถามว่าเร็วไหมจะได้คุยได้เจอกันอีกอย่างที่บอกว่าเร็วสุดนะสองอาทิตย์ช้าสุดสองเดือนยังมีเราค่ะแต่ว่าสถานการณ์มันอาจจะแตกต่างกันตรงที่ว่า บางคนอยู่ไกลกันบางคนอาจจะดีลคนต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะการสื่อสารหรือการที่แบบเดินทางมาหากันอาจจะลำบากนะคะถามว่าเขายังรู้สึกดีไหมแต่ละกองก็ออกมาตามที่ไพ่อ่านเนาะว่า ยังรู้สึกดีแต่ว่า อุปสรรคมันอาจจะต่างกันบางคนอาจจะมีเรื่องงานบางคนอาจจะมีบุคคลที่สามเอาละค่ะนี่ก็เป็นการเปิดไพ่ทั้งหมดสามกองนะคะของคนที่เลือกเข้ามาเนาะตรงนี้ในหัวข้อที่ว่า ความสัมพันธ์ที่เราจบลงไปอ่ะนะคะหรือเลิกลากันไปเขาหรือเธอคนนั้นน่ะ ยังคิดถึงเราไหมแล้วก็ยังมีเราอยู่ในใจไหมก็ได้จบลงแล้วเนาะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกให้ทุกคนว่าสู้ๆแล้วก็ตามหาหัวใจของตัวเองให้เจอแล้วก็ลองดูว่าตัวของเราเองอะ ไหวไหมถ้าจะไปต่อนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ